ครับ วิดีโอนี้เราจะมาลอง มาแชร์กันเรื่องทำหน้าต่างเข้ามุม นะครับ เริ่มแรกเราก็ ไปที่ New Family เลือก Metric Window เดี๋ยวนะครับ กลับมา มันเหมือนกับทำ หน้าต่างปกติหน้าจอดี ครับ ในระหว่างนี้เนี่ยเรา ไปเพิ่ม ไป new นะครับ new project เปิดหน้าต่าง2ตัวเป็นโปรเจกต์ด้วย ครับ บอลแล้วก็ไปเลือก default metric ครับเปิดอีกตัวนึง โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราต้องไปตั้ง unit ก่อน อันนี้ตั้ง unit ในโปรเจกต์นะครับเหมือนเป็นเมตร เตรียม2ตำแหน่ง โอเค โอเค แล้วเราก็ ไปสร้างผนังทิ้งไว้ก่อนหนึ่ง ผนัง ทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ทำเอาไว้เป็นตัวอย่างแค่นี้ โอเคครับ แล้วก็กลับไปดูที่ Family นะครับ ไปที่ View เปิด2หน้าจอดูซิ Family อยู่นี่นะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ตัวนี้ไป เปิดอันนี้ ในส่วนของ Family ก็เหมือนกันครับ เราก็ไปตั้งค่า Project Unit เลือกหน่วยเป็นเมตรเหมือนเดิม โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในส่วนของ บล็อกของเขาเนี่ย ช่องที่เราเห็นเนี่ย เป็นช่องที่เขาตัดเอาไว้เนี่ยนะ มันมีคำสั่งอยู่ตัวนึงทำให้เจาะทะลุอันนี้ไป นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายต่อ คราวนี้หน้าต่างเข้ามุมเนี่ย ถ้าเรามองจากด้านข้างนอก ไม่มุมซ้ายมุมขวาก็ได้แต่เราเลือกมุมทางด้านขวา หน้าต่างไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ลึกเข้ามาทางด้านนี้เป็นการเข้ามุมลักษณะเป็นฉากอย่างนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเรา ไปทำเส้น reference plane สักหนึ่งตัวก่อน อันนี้มัน1เมตรผมก็ทำให้ตรงนี้เป็น1เมตรเหมือนกัน ก็ ล็อก dimension มัน เท่ากับเป็นกลุ่มนี้มากดแท็บนะครับ โอเค ก็90 เซนนะครับ ล็อกเอาไว้ อันนี้เราต้องการให้มันเป็น กลายเป็น1เมตร กดล็อกก่อน คลิกที่เส้น คลิกที่ dimension 1 เมตรครับ โอเคนะนี่ ระยะจากวงกบมา1 เมตรระยะความกว้างนี่1 เมตรเท่ากันแค่นี้ครับแล้วเราก็ไปดูที่ มุมมองด้านนอกของ exterior นี่คือ เมื่อเราติ๊กเนี่ยมันจะมีเส้นสีน้ำเงินแต่เราเลือกที่ผนัง เอาเมาส์ไปจ่อครับกดแท็บ โอเคเส้นจะเหลืออยู่แค่ในกรอบของคอนกรีต ตรงนี้แหละครับลบมันทิ้ง ลบทิ้ง โอเค พอเราลบทิ้งเสร็จเนี่ย ก็เราจะสร้างขึ้นมาใหม่แต่คราวนี้ไอตัวไว้ไอตัวที่เราจะสร้างเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ผนัง เหมือนด้านบนเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่ความลึกใช่ไหมฮะความลึกไอ้ตรงเนี้ยถูกเจาะมันหายไปแล้วเราก็จะมาเจาะใหม่แต่ตอนนี้เราเจาะใหม่เนี่ยเราจะเจาะให้เขายาวถึงเส้นตัวนี้เลย โอเคนะผมไปเริ่มจาก ในมุมของ Exterior ไปที่ Create นะครับเลือก Void นะครับ เลือกตัวแรกเลยเลือกสี่เหลี่ยม คลิกสี่เหลี่ยมนี้ ขึ้นมาแล้วก็ทำการ <coughs> ล็อก โอเคครับเสร็จแล้วก็ คลิกที่ปุ่ม เครื่องหมายถูกแล้วลองไปดูที่ 3D กันครับไปดูที่แปลน นะฮะ ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ริมนอกอะแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ล็อกมันซะ ส่วนตัวเนี้ย <coughs> ก่อนที่เรา เมื่อก่อนเนี้ยมันจะอยู่ที่ผนังนี้ก็เจาะแค่ผนังแต่คราวนี้เราต้องการให้มัน ไปถึง1 เมตรนี่เลยไปถึง1 เมตรแล้วก็ล็อกมันซะ นะฮะเพราะฉะนั้นความหมายคือเดี๋ยวมันจะทุกครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นกล่อง ไปดู 3D เป็นกล่อง เห็นไหมเป็นกล่อง ทุกครั้งที่เราใส่ผนังเนี่ยมันจะตัดลึกให้ขนาดนี้เลย โอเคตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเราไปที่ คำสั่งคัด เพื่อจะทำการเจาะ นะฮะ คัดคลิกที่ ตัว void นะครับแล้วก็คลิกที่ผนัง เห็นไหมครับมันตัดทะลุแล้วกล่องตรงนั้นหายไปแต่ในความเป็นจริงมันยังอยู่นะแต่ว่ามันไม่แสดงให้เห็นใช่ไหม มันก็จะบอกว่ามันลึกแค่ประมาณนั้นโอเคนี่แหละครับขั้นตอนในการทำ หน้าต่างมุมฉากเรามาเริ่มเขียนกัน ไปดูที่แปลนนะครับเอาละผมจะทำด้านนี้นะ แล้วก็ลงมาด้านนี้ เริ่มจากไปที่ exterior มองจากด้านบนมองจากด้าน exterior นี้เข้ามานะครับ exterior เพราะฉะนั้นมองจาก exterior แล้วด้านซ้ายนี่ต้องไม่มีวงกบถูกไหมครับวงกบเป็นตัวลักษณะเป็นตัว C อันนี้นะเริ่มจาก create extrude นะครับ extrude แล้วก็เราก็เหมือนเดิม ทำเส้นนี้ล็อก ฝั่งนี้ไม่ล็อกเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดมันทิ้งโอเคไหมแล้วก็ไปที่ offset มัน5เซน เสร็จลงมาเสร็จครับ ส่วนเส้นเนี้ยมันต้องตัดมันครับ เพื่อที่เราจะได้ทิมมุมนี้ได้ ไปตัด โอเคนี่ตอนนี้เราตัดขาดละแล้วลองไปทิมดู ติ๊กเส้นนี้แล้วก็ติ๊กเส้นนี้นะครับมันถึงจะตัดให้ โอเคไหมติ๊กเส้นนี้ครับแล้วก็ติ๊กเส้นล่างเรียบร้อย แล้วก็มุมด้านในเอาให้เสร็จ โอเคลอง finish เห็นไหมฮะมันก็จะไปประกบรูปนี้ ทำการขั้นตอนต่อไปคือไปดูที่แปลน นะฮะ เราก็ทำการ ย้ายออกไป มาชนขอบด้านนอกนะฮะแล้วก็ล็อก ดันเข้าไปให้ชนที่ระยะ10 เซนนะฮะแล้วก็ล็อก แค่นี้เราก็จะได้ด้านหนึ่งแล้ว นะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำด้านนี้ เราก็เลยต้องมองทางด้านนี้ถูกไหมครับลองดูซิว่ามองทางด้านไหนซ้ายหรือขวา โอเคขวามือถูกต้องเห็นไหมเส้นระยะอยู่ที่นี่นะเราก็ ไปที่คลิก ที่เอ อีกถูกเหมือนเดิมเลือก สีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปิดมุมนี้ มาแล้วก็ทำการล็อก วงกบก็จะเป็นรูปนี้เป็นตัว C ด้านนี้อันนี้ไม่ต้องล็อกเพราะเดี๋ยวเราจะตัดมันทิ้ง เหมือนเดิมครับ offset 5 เซน offset ครับตัวนี้ตัดแบ่งครึ่งนะครับ เลยใช้คำสั่งทิมปิด โอเค เสร็จอาจจะไม่เสร็จครับตัวอีก2มุม โอเคนะแล้วก็ finish คราวนี้เราก็จะได้2ด้านไปดูซิไปดูแปลน นะแปลนเป็นรูปนี้อ๋อผมลืมไปตรงนี้เราไม่มีระยะบอกว่าจากนี้ถึงนี่10 เซนนะครับงั้นเราก็ไปที่ reference plane นะครับ ทำเส้นมา1เส้น ต้องเป็นเส้นมุมฉากนะเราจะเห็นว่าโอเคแต่ตอนนี้ที่ผมใส่ไปเนี่ยมันไม่ใช่10แล้วก็ค่อยมาพิมพ์ทีหลัง10ให้เขาขยับ เมื่อเขาขยับแล้วเนี่ยทำการล็อกเส้นนี้10เซนก็ไปใส่ dimension นะครับ ล็อกเส้นนี้กับเส้นนี้10เซน แล้วก็เด็กล็อกไม่ให้มันเลื่อนไปไหน หลังจากนั้นเราค่อยมาขยับ นะฮะดันออกไปดันกลับมา ชนปุ๊บล็อกอันนี้ดันเข้าไปชนเส้นที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ แล้วก็ล็อก เท่านี้เองเราก็จะได้ หน้าต่างเข้ามุมคราวนี้เรามาใส่กระจกดูบ้าง เราไปที่ Extrude ครับคราวนี้เราเลือกเป็นเส้นนะครับ เลือกเส้นนี้แล้วเนาะแล้วก็ไป ครึ่งหนึ่งยัง ประมาณนี้ แล้วก็ลากกลับมา ชนที่นี่ นะเสร็จแล้วนะแล้วเราก็ ไป offset สักเท่าไหร่ดีครับสัก6มิล6มิล แล้วก็มาเส้น offset นี่เถิบเข้ามา อันนี้ก็กระเถิบนะฮะ มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้เราก็ใช้ทิมตัด เห็นนะครับ อันนี้มันจะมีเส้นไหนที่เราต้องเพิ่มเติมกับเส้นนี้ตรงนี้นะ ใช้คำสั่งลายนี่แหละติ๊กปิดซะ กด escape ออกไปแล้วก็มาตรงมุมนี้เหมือนกัน เขียนอีก เสร็จแล้วลอง finish ด้วย เครื่องหมายถูก เรียบร้อยครับกลับดูที่รูปด้าน เพื่อแก้ไขกระจกกระจกอยู่ไหนเอากระจกนี่เห็นไหมฮะสี่เหลี่ยมเนี่ย ตัวกระจกเองเนี่ยเราต้องย้ายเขาขึ้นไปชน นะฮะแล้วก็ล็อก ตัวล่างเหมือนกันย้ายขึ้นมาชนตัวนี้ แล้วก็ล็อก ถูกไหมฮะหลังจากนี้เราไปดู property ของกระจกไปเลือก ให้เขาเป็นก๊าซนะฮะ โอเค เสร็จแล้ว ลอง ดู เนี่ยฮะเป็นกระจกนะครับ ลองดูที่ 3D นะก็เป็นกระจกเข้ามุม เนี่ยเป็นกระจกเข้ามุมแค่นี้ โอเคคราวนี้เราลองดูว่า เมื่อกระจกที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปใช้ใน โปรเจกต์ ครับ save ก่อน save ให้เขา ชื่ออะไรดีชื่อ save เป็น Family ตั้งชื่อให้เป็นสมมติเป็น WL โอเค save นะครับ แล้วเราก็ไปที่ load into project นี่มาแล้ว แค่ใส่ให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็ ไปที่แปลนชั้นหนึ่ง มาก็ไปที่ เลือก Windows เห็นไหมก็มาแล้วเราก็ปิด โอเคใส่เข้าไป ลองไปดูซิมาได้ไหม หมุนดูครับ เรียบร้อย แล้วก็ได้ หน้าต่างเข้ามุมเรียบร้อย โอเคนะครับ